สวัสดีครับวันนี้ก็ส่งงานตัว GK นะครับปี 17 ทำหน้า RS มาครับตอนนี้รถนะครับ แปลงหน้ามาไม่มีตัวครอบหน้ามาก็ ถอด จากรถตัวเองให้นะครับนี่ก็มีเป็นตัดหมอกแท้นะครับของ Honda นะครับ ก็เป็น LED แท้นะครับ มือสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับติดคัตออฟก็สวยๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นกดสวิตช์เอานะครับ กดเปิดปิดที่ปุ่มเอานะครับ ก็ที่ก้านเราก็รับเดินมีของชุดก้านชุดสายไฟในรถ สายไฟในรถจะแยกก็ขายนะครับ มีชุดแยกขายนะครับ มีหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ ชุดสายไฟหน้าแท้ใหม่นะครับ พร้อมเดินให้นะครับ ตัวไฟหน้าเป็นแท้มือสองนะครับ ราคาก็ ค่อนข้างจะแรงหน่อยครับ คนเล่น GK ก็จะรู้กันดีนะครับสำหรับราคาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายคาด belt หลังนะครับ1จุดนะครับ ตัวนี้นะครับของลูกค้าแตกนะครับ แล้วก็ใส่ ตัว ตัดหมอ ตัวนี้หลังให้นะครับ ตัวดำโครเมียมหลังให้นะครับ ของตัวนี้นะครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ลูกค้านำมาก็ติดตั้งให้ครับ ก็รถตัวเองก็ ถอดให้ลูกค้าไปเรียบร้อยครับผม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมี2คันนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับคันแรกวันนี้นะครับ ก็สนใจไงก็ทักมานะกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าพับอัตโนมัติ รับทำหมดนะครับ ผมไฟเลี้ยวที่กระจกก็รับทำหมดนะครับมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยก็รับทำรับติดตั้งหมดครับวันนี้ก็ขอบคุณกับลูกค้ามากครับ